ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับผม ก็ห่างหายกันไปนานครับพี่น้องก็เพิ่งมีเวลาครับ มีเวลา ก็อยู่กับเจ้าคูต้าครับ DC 70G ครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกครับพี่น้อง ก็ปีนี้ก็จัดมาเต็มระบบครับ ก็สเต็ปช่าง จัดมาให้ครับ ตูดซิ่งครับตูดซิ่งฟางลงล่อง ทำตู้ทำอะไรมาพี่น้องก็ มาดูว่าจวดแค่ไหนครับ ปากคอ ก็เกียวก็ยังใช้เกียวตัวเดิมครับ ก็ไม่ค่อยพันคอไม่พันคอเลยครับพี่น้อง ก็มีก็ ข้าวหนาๆครับข้าวหนาข้าวล้ม ที่มันโดนหมอกเยอะๆมันก็พันธรรมดา ก็ได้พันแล้วครับพันแล้ว ครั้งหนึ่งครับก็มันข้าวล้มครับหมอกเยอะนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับขนาดเกลียวดันเขายังพันอยู่ ก็ไม่ว่ากันเนาะ วันหนึ่งก็ จำนวนไร่ก็โอเคครับก็ เกี่ยวกันเปลี่ยนกันขึ้นครับสองคน เกี่ยวอยู่รอบประมาณ 2,300 ครับพี่น้อง 2,300 2,400 ไม่เกินนี้ครับ ถ้าเข้าข้าวบางๆหน่อยก็ 2,000 ก็เกี่ยวได้อยู่นะแต่ว่า สงสารปั๊มครับเวลาเลี้ยวเวลาอะไร ก็จะหนักนิดนึง วันนี้ก็ ไม่มีแดดครับไม่มีแดดเหมือนฝนจะตกเลย ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตก แต่ก็ไม่น่าไว้วางใจครับ ถ้ามันตกลงมาพี่น้องก็จักสิว่าจั่งใดครับแต่ว่าทางบ้านผมก็ ทางศรีเกษทาง มหาชนะชัยก็เรียบร้อยแล้วครับตกแห้งครับข้าวมันเกี่ยวกับบ่เหลือ อยู่กุดชุ่มก็บ่ทันตกครับบ่ทันเห็นตก แต่ว่าฝั่งกุดชุมถ้าได้ตกก็ตกแรงครับกุดชุมเลย ตกแรงมากโอ้ ง่วงนอนพี่น้อง ก็ 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มกันทุกคืนครับ มา 5-6 คืนแล้ว ร่างกายก็เริ่มจะ ร่วงนิดนึง แต่ว่า 2-3 วันนี้มาเกี่ยวก็ถือว่าเกี่ยวง่ายอยู่ครับ พื้นที่นามันก็ไม่ได้แห้งมากครับ ก็มีน้ำประมาณนี้ครับ ก็ได้อยู่ นี่ถือว่ากับแห้งโป๊กนี่ก็ อันตราย ต่อคนแล้วก็ต่อรถครับ แท็กก็ไปเร็วช่วงล่าง อันนี้ก็เสียงตะไคร้ครับ เสียงตะไคร้ เวลามันโดนข้างก็กระพือดิดธรรมดา ก็มาดูความคล่องตัวของมันครับ ก็ แถวนี้ก็ใช้แต่คูโบต้ากันครับ นาบิ้งเล็ก แล้วก็เป็นทรายเหมือนทรายกะทิครับ สเต็ปเดิมครับนี่ นี่ครับเป็นไงครับพี่น้อง สบายคนอัดฟางเลยครับปีนี้ เป๊ะเลย บางคนก็ว่า ฟางลงร่อง ก็ดี ดีบ้างไม่ดีบ้างผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันก็ ลงตอดี พี่น้องคนอัดฟางเก็บไว้ให้วัวมันก็ อัดง่ายอ่ะพี่น้องเพราะว่า ทีมงานเราก็มีเครื่องอัดฟางด้วยครับมันก็ ต้องทำให้ตัวเองทำงานต่อไปสบายครับ ไม่ใช่ทำงาน <coughs> ไว้ให้ทำต่อไปทำลำบากเหมือนกัน ไม่น่าทำ ก็ต้องทำให้มัน ทำง่ายต่อไปครับมันก็ค่อยจะโอเค แบ่งครึ่งเล่น มันเดือง เกี่ยวตัดลองครับเกี่ยวตัดลองมันก็ เดือเดืองดังนิดนึง DC 70วันนั้นไปเกี่ยวอยู่บ้านอะไรวะบ้าน หัวยางครับ ดันกับ DC 70 พัท โอ้ มันก็ รถคันนั้นน่าจะ ทำมาก็พอสมควรอยู่ครับ เพราะว่าดูตูดดูอะไรเขาก็ฟางลงร่องเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าไปไล่ตู้หรือยังนะ คันนี้ก็เกี่ยวอยู่รอบ2,200ครับก็ไปได้สบายนะข้าวหนาๆ ก็สบาย เท่านี้ถือว่า ยังไงพี่น้อง เร็วหรือช้าหรือ จังไหนครับ จวดว่าจวดเมืองน้ำกันได้ครับเด้อ แต่ว่า ใน มุมมองที่ผมขึ้นไปขับแล้วก็โอเคนะพี่น้อง วันนั้นเกี่ยว25ไร่ 2 ทุ่มครับ2 ทุ่ม25ไร่สบายสบายเลยครับ ก็25ไร่เสร็จก็พากันจอดครับ โอ้คาย คันค่ายคันค่ายพี่น้อง <coughs> เกี่ยวข้าวไม่มีตายตัวครับแล้วแต่เราจะแบ่งว่า กี่งาน เอา ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ช่วยแกแล้วเหลืออีก2บิงเดี๋ยวจะช่วยแกหน่อย ก็จวดครับพากันดัน ทำไรกันก่อนช่วงนี้ครับก็คันนี้ก็ เกี่ยวปีนี้ก็150แล้วมั้ง130 140ไร่แล้วมั้ง ทีนี้ก็ตั้งเป้าหมายไว้400ไร่ครับคันนี้2คน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ